สวัสดีครับ วันนี้ครับมาอยู่กับรถแห่ครับ รถแห่ ซีเอ็นซาวด์ ประทายครับ ครับ ซีเอ็นซาวด์ ประทายครับ วันนี้ครับ มาแห่นะครับ พระนะครับแห่พระ ไป ถวายวัดครับแถวแถวประทายครับ ครับนี่ครับ รถครับรถเป็นฮีโน่นะครับเป็นฮีโน่นะครับ ด้านข้างครับไปดูตู้ลำโพงครับ ตู้ลำโพงนะครับเป็น m audio นะครับ21 นิ้วครับดอกไอบ้านะครับตัวนี้ครับ ตู้นะครับ ตู้ลำโพง21 นิ้ว ดูเป็นเสียงกลางครับ ฝนตกนะครับทางนี้ฝนตกครับ เชิญเลยนะครับ เสียงกลางเป็น m audio นะครับ 3x2 ครับ มาดูด้านในครับ
อ๋อก็บ่ขี่ไปแล้วเลี้ยวมากเลยก็ไฟเราเลี้ยวเข้ามา
เป็นระบบเสียงครับระบบเสียงครับ
เลี้ยว
ใช้ power tap นะครับ 9,200 นะครับ แล้วก็
เอา
mix
เขาเพียงซี่นี่
mix เป็น XR 18นะครับ
บ่เขาเพียงซี่นี่
controller ก็ DB Mark ครับ
เพียงซี่นี่ก็เรียนเลยนี่
ใช้ระบบเสียงเป็น tarp ครับ ติดแอร์นะครับห้อง mix
รุ่นเดียวกันนี่เหรอวะ แดงแดง
ดูด้านบนครับดูด้านบนครับ
แดงมือคีย์บอร์ดครับมือคีย์บอร์ด
เจ้าของรถแห่ครับ
มือคีย์บอร์ด
ซีเอ็นซาวด์ ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับคำเพิ่มครับ
ครับผม
แดงแดงแดง
มือกลองครับมือกลองครับหลานย่าเมสิกไลท์ซาวครับ เต็มยศครับเต็มยศ นักดนตรีครับอาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
อาจารย์ปาล์มครับ
ครับผม
ปาล์มมือคีย์บอร์ดมูนิปุ้ย
ครับผม วันนี้งานช่วยครับงานช่วยครับ มาดูข้างบนครับ
มนครับมน
เดินระบบเองนะครับอาจารย์ชาติเดินระบบเองนะครับนี่ครับ
ทำเองทุกอย่างครับ
ครับ
อย่า
อย่าไปเชื่อ
ทำเองทุกอย่างครับ
ผมไม่เชื่อดอก
รถก็เชื่อมเองครับเชื่อมทุกจุดครับ
ช่างเขียวไม่ใช่นี่ทำเชื่อมเองแล้วช่างเขียวเห็น
ช่างเขียวพาเชื่อมครับ
นั่น
ช่างเขียวแต้มครับพี่ชาติพูดเชื่อมครับ
ครับ ครับ ชุดกลองครับชุดกลอง ครับ
ฝนตกครับฝนตก
เขาเปลี่ยนมาเขาเปลี่ยนนั่นให้
เห็นไหม
ตู้เสียงกลางด้านหลังครับ
ไอ้ ดีโฟอ่ะ
เป็นตู้ 1x1 ครับ
เปลี่ยนหม้อแปลงให้เปลี่ยนกับหม้อแปลง
ของ M Audio ครับ
เปลี่ยน
ที่มันจีนบ่ไฟ
บอกมันเปลี่ยนคอยบอกให้มันเปลี่ยนนี่ว่าไหมคอยบอกเอาเปลี่ยนตัวใหม่เลยดีโฟ
มอนิเตอร์ครับ
บอ
ตัวใหม่
ดีโฟเอาตัวเก่าเนี่ยแต่ว่ามันเปลี่ยนหม้อแปลงใหม่ไหม
วันนี้เป็น
ส่งไม่ถึงแล้ว
อิเล็กโทนครับอิเล็กโทนครับ
ไอ
แห่ส้ดอิเล็กโทนครับ นักร้องเยอะครับวันนี้ครับ
ฟ้องไปฮอดแล้วมันบ่
ฮะ
ฟ้องไปฮอดแล้ว
เออมันเปลี่ยนสวิตช์ให้ใหม่ครับเปลี่ยนแต่ว่าหน้าจอไฟบ่ติดว่ะ
จารย์ชาติมีอะไรจะฝากไหม
โอ้ยจักจะดังไม่ดังแล้ววันนี้
3 เดือนแล้ว
3 เดือนแล้วจักจะดังไม่ดังไม่รู้นะ
งานแรกจะไม่เนี่ยออกเนี่ยโอ
งานแรกของ
้
แต่
พรรษาครับ
รถกับสตาร์ทบ่ติดอยู่
รถกับสตาร์ทไม่ติดหมดเจ้าได้ไปหาไอ้แบตมาเปลี่ยนทั้งสองลูกเลยครับ
ยืมแบตเขาอีกเลยครับยืมแบต
แบตก็ไม่ใช่แบตรถนะครับ
ครับ
จักจะดังไม่ดังละ
อันนี้เวทีเครื่องเสียงครับเจ้าของเวทีเครื่องเสียงครับติดต่อได้ครับ ราคากันเองครับ
3,500
ขายครับ
<laughs>
ติดต่อนี่ตอนนี้จะขายอย่างเดียว
ครับจะขายไปออกรถดำครับมาวิ่งดินตอนเขาทำถนนสี่เลนครับ
เป็นแมคโครแล้ว
กับแมคโครครับขายเครื่องเสียง ถ้าขายไม่ได้อีกที่ก็ใช้ต่อไปครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอน เล่นสดอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ ให้ดูคร่าวๆก่อนครับ